Calth High Guard คือกองพันที่ 225 แห่งกรมทหารโซล่าออกซิเดียของจักรวรรดิ Imperium of Man สมาชิกในหน่วยนี้มีถิ่นกำเนิดมาจากดาวเคาซึ่งเป็นเขตใต้อาณัติของระบบอัลตรามา พวกเขาเป็นหนึ่งในหน่วยโซล่าออกซิเดียที่ได้เข้าร่วมในสงคราม Great Crusade และ Horus Heresy ในเหตุการณ์ Battle of Calth สงครามที่ปะทุขึ้นหลังการหักหลังของพวก Word Bearer Legion ที่ต้องการแก้แค้นอัลตรามารีนจากการถูกองค์จักรพรรดิสั่งให้ทำลายโมนาเคีย ในช่วงสงคราม Horus Heresy ได้เริ่มต้นขึ้น หน่วย Calth High Guard ได้เข้าร่วมในการต่อสู้อย่างกล้าหาญเพื่อปกป้อง homeworld ของตนเองจากการรุกรานของ Word Bearer เหล่า Calth High Guard ที่ประจำอยู่ตาม sector นี้ ถึงแม้จะไม่ได้แข็งแกร่งหรือไม่ได้มีอาวุธหนักเทียบเท่าแอสทาเทสแต่พวกเขาก็ถือเป็นหัวกะทิของกองกำลังมนุษย์บนดาวเคา พวกเขาจัดทัพในรูปแบบของ Solar Pattern ซึ่งเป็นแบบแผนที่ผ่านการฝึกฝนและใช้มานาน และสวมชุดยุทโธปกรณ์ที่สามารถต่อสู้ในระบบสุญญากาศได้ แม้จะไม่มีอานุภาพเทียบเท่ากระสุนโบลเตอร์ แต่อาวุธของพวกเขายังสามารถสร้างความเสียหายมากโดยเฉพาะในพื้นที่แคบตามสถานีดาวต่างๆ ซึ่งแทบจะยิงได้โดยไม่พลาดเป้า จุดแข็งของหน่วยโซล่าออกซิเดียแห่งเขาที่เหนือยิ่งกว่าแอสทาเทสคือ สายบัญชาการที่เข้มแข็งและมีวินัย พวกเขาถูกฝึกมาให้พร้อมกับรับมือในสงครามโซนโมทาลิส การต่อสู้ในพื้นที่ปิดเช่นอุโมงค์หรือยานอวกาศ นั่นทำให้พวกเขาสามารถต่อสู้ได้อย่างทรหดและสละชีวิตเพื่อหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ได้โดยไม่ลังเล บนสถานีป้องกันมากกว่า100แห่งที่กองกำลัง Word Bearer Legion ฝ่าเข้าไป ต้องถูกหยุดด้วยปืนเลเซอร์ พลาสมา และเปลวเพลิงอย่างรุนแรง ผู้ป้องกันมีความได้เปรียบในแง่ที่ว่า พวกเขารู้จักพื้นที่ดี และผ่านการฝึกเพื่อสถานการณ์แบบนี้มาโดยเฉพาะทำให้ Word Bearer Legion ต้องสละชีวิตแอสทาเทสไปหลายนายกว่าจะฝ่าสถานีต่างๆได้สำเร็จ Calth High Guard ใช้ยุทธวิธีที่สืบทอดกันมาจากเหล่าบรรพบุรุษแห่งดาวเสาร์ที่รับมาตั้งแต่ยุคก่อนสงคราม Unification War ซึ่งพวกเขาสามารถทำได้อย่างช่ำชอง หน่วย Last Rifle Section ถอยกลับตามแนวเส้นทางที่วางไว้ล่วงหน้า ขณะที่หน่วยจู่โจม Ventalis Storm Section ยืนหยัดด้วยปืนวอลไคและเปลวเพลิงต่างๆ ขณะที่อีกหลายหน่วยก็เลือกที่จะตรึงตำแหน่งไว้ และยิงตอบโต้เพื่อซื้อเวลาให้เพื่อนได้ถอยและทำตามยุทธวิธี หากถูกประชิด พวกเขาจะยืนหยัดและสละชีพด้วย Power Axe ในมือ ต่อมาหลังสงครามบนดาวเคาสิ้นสุด เหล่า Calth High Guard บางส่วน ก็ได้เข้าร่วมกับกองกำลังของจักรวรรดิที่จะปฏิบัติการร่วมกับ Dark Angel ในภารกิจที่เรียกว่า Crusade of Vengeance สงครามล้างแค้นพวกกบฏในช่วงปีหลังของสงคราม Horus Heresy